ทำอะไรกัน โอ้ยหนูตามแม่กันนะคะ แม่ไปไหนหนูไปด้วย สวัสดีค่ะ ท่านพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ดูนะคะ ไข่ทองเขาตามแม่เขานะคะ ตามไข่ต้ม ไข่ต้มก็หนีลูกนะคะ คงจะเริ่มรำคาญแล้วนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาซนกันมากเลยนะคะ ดูนะคะ กระโดดตามในหัวเตียงแม่เนี่ย โอ้ยวุ่นวายไปหมดเลยนะ ค่ะ ก็เด็กๆเขาก็กำลังซุกซนนะคะ ตอนนี้แม่เขาก็ไต่หนีและรำคาญลูกๆนะคะ ค่ะ ส่วนด้านนอกนะคะ พี่ๆก็กินต้นไผ่กันค่ะ แม่ก็เอาต้นไผ่นะคะ ที่แตกยอดเนี่ยนะคะ อ่า เอามาให้เด็กๆกินกันนะคะ ตอนแรกก็ทำท่าจะตายจะตายนะคะ ต้นไผ่ เขาก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกนะคะ ดูไข่ต้มโผล่มาจากโอ่งนะคะ ไข่ต้มสนใจนะคะ <laughs> ไข่ต้มออกมากินมาลูกมาเร็ว ค่ะ ในห้องนะคะ ก็ แม่ก็ปิดประตูเพราะว่าตอนกลางวันอากาศร้อนนะคะ ถึงแม้ว่าฟ้าจะครึ้มก็ฝนก็ไม่ตกเลยนะคะ ลาดพร้าว ก็พี่ๆเขาก็มานอนมองข้างนอกกันน่ะนะคะ ว่ายังไงคะ เด็กหญิงไข่ทอง โตไวมากเลยนะคะ ตอนนี้เด็กๆนะคะ ก็สามเดือนกว่าแล้วนะคะ ก็เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วค่ะ ดูนะคะ ตาแป๋วเลยตัวใหญ่ แล้วก็เล่นกันนะคะ ร่างกายแข็งแรง แม่ก็อยากจะย้อนประวัติให้ดูว่าเด็กๆมากันยังไงนะคะ สำหรับท่าน เอฟ ซี ใหม่ๆที่ได้เข้ามานะคะ ค่ะ เด็กๆทั้งหมดเนี่ยมาเกิดที่บ้านแม่นะคะ อ่า เด็กๆทั้งห้าตระกูลไข่ค่ะ เริ่มจากการที่แม่เนี่ยรับไข่ต้มแม่ของเขาเป็นแมวจรท้องแก่นะคะ อยู่ที่ทำงานแม่มาขอข้าวกินทุกวันดูนะคะ สภาพไข่ต้มสมัยเป็นแมวจรนะคะ โทรมผอมแล้วก็ ตั้งท้องมาเลยนะคะ แม่ก็เอาข้าวให้กินที่ทำงานทุกวันแม่ก็สงสารนะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นจนทำให้แม่เนี่ยต้องตัดสินใจรับไข่ต้มเป็นท้องแก่แล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะ ดูสภาพนะคะ กลับมาดูแลที่บ้านแม่ ทั้งๆที่สภาพบ้านแม่ตอนนี้ก็ย่ำแย่นะคะ มีแม่ทำงานอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ไข่ต้มก็มาคลอดนะคะ ดูตอนเด็กๆแรกเกิดนะคะ มาคลอดทั้งหมดห้าชีวิตที่บ้านแม่ค่ะ เด็กๆตระกูลไข่ นี่นะคะ มาคลอ มาคลอดที่ อ่า ในตู้เสื้อผ้าแม่ค่ะ ค่ะ ก็คลอดกันประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ถ้าแม่จำ จำ จำไม่ผิดนะคะ ไม่ ยี่สิบสาม ก็ ยี่สิบสี่ นะคะ ค่ะ ก็มาคลอดตั้งแต่เดือนมกรานะคะ แม่เอาไข่ต้มมาประมาณวันที่ห้าหรือที่หกมกรานี่แหละค่ะ นะคะ และนี่ก็ตอนที่เด็กๆยังไม่ลืมตานะคะ ค่ะ แม่ก็ เอ่อ เอ็นดูอะนะคะ น่าสงสารชีวิตพวกเขา นี่นะคะ ตอนแรกเกิดตอนใหม่ๆเลยนะคะ ค่ะ จนกระทั่งทุกวันนี้นะคะ ก็ร่างกายเขาก็แข็งแรงเติบโตขึ้นมาตามลำดับเลยนะคะ แม่ก็ไล่ให้ดูอายุเด็กๆที่ว่าความ เติบโตเจริญเติบโตของเขานะคะ แม่ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะ ถ้าไม่มีความเมตตาของทุกท่านนะคะ แม่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงก็คงแย่นะคะ เพราะว่าที่บ้านก็มีพี่ๆอีกห้าชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็รวมเป็นสิบเอ็ดชีวิตค่ะ แม่ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ไม่เคยเสียใจเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือชีวิตไข่ต้มแล้วก็ลูกๆนะคะ ให้มีบ้านอยู่ มีข้าวกินนะคะ ไม่ต้องไปล่นเล่พเนจรอยู่ข้างสนามกอล์ฟเป็นแมวจรกัน ก็ไม่รู้ว่าถ้าแม่ไม่รับแม่เขามาไข่ต้มอ่ะ ปัจจุบันเนี้ยไข่ต้มเขาจะเป็นยังไง แล้วก็จะได้คลอดลูกๆอย่างปลอดภัยหรือเปล่านะคะ ค่ะ แม่ก็จะดูแลเด็กๆต่อไปนะคะ ดูแลจนเขาเติบโตจน อาอยู่ด้วยกันตลอดไปอะนะคะ ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะแบบมีกินบ้างไม่มีกินบ้างนะคะ ก็ขอให้ลูกๆได้มีอาหารกินกันนะคะ ค่ะ แม่ก็กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ค่ะ ที่มีให้บ้านแม่แล้วก็มีให้เด็กๆเสมอมานะคะ ขอให้วันนี้ทุกท่านมีวันที่ดีนะคะ ขอให้มีความสุขกันมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอความเมตตาช่วยเหลือเด็กๆด้วยนะคะ ตอนนี้อาหารเด็กๆ ทั้งทรายแมวก็ล่อยหล่อไป ถ้าท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะคะ อ่า สะดวกนะคะ ก็ส่งความเมตตามาให้แม่และเด็กๆที่บ้านได้นะคะ ค่ะ แม่และเด็กๆขอกราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
오늘은 하늘이 아주 파래. 나의 앞에 있는 네 모습도 눈부시기만 해. 세상은 따뜻해. 나의 곁에 있는 너로 변하지 않는 네 모습으로 난 늘 행복해. 우리 같이 한 시간들 때론 힘든 적도 있어. 그래도.